ทุกคนไปวิ่ง กราบสวัสดี เอฟ ซี ชาวช่องทุกท่านฮะ วันนี้เราทุกท่านยังอยู่จังหวัดแพร่นะฮะ หลังจากเราไปโรดทริปมาแล้วนะฮะ ตอนนี้เรากลับมาอยู่จังหวัดแพร่ วันนี้จังหวัดแพร่มีภารกิจหลายอย่าง มีอีเวนต์ของการจัดกิจกรรมมากมายนะในช่วงวันหยุดยาววันพ่อแห่งชาติ ห้าหกเจ็ด นะฮะ ทุกคนหลั่งไหลมาจังหวัดแพร่เรือนแสน และหนึ่งในอีเวนท์ที่สำคัญก็คือ งานที่จัดโดยโรงพยาบาลแพร่ก็คือ วิ่งฝ่าสายหมอกเพื่อโรงพยาบาลแพร่ อ่า
เพื่ออะไร
เพื่อซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์นะฮะ ซึ่งตอนนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดพระธาตุช่อแฮ สถานที่จัดกิจกรรมวิ่งฝ่าสายหมอกนะฮะ เขาจะเริ่มตรงนี้ สตาร์ทและ finish ตรงนี้ แล้ววิ่งไปบริเวณ เอ่อ น้ำตกเชิงทอง เฮ้อ
บ่รู้สักอย่างอะ
โซนแบบหลังพระธาตุช่อแฮที่มีร้านค้ามากมาย
บ่ใช่น้ำตกแม่แคมแหม
เข้าใจก็เชิงทองเออ
ต้องไกลกว่านั้นเดะ เออมั้ง
นะฮะก็จะเริ่ม
อ้าวคุณวิ่งยี่สิบสามกิโล ทำไมคุณไม่รู้จุดที่คุณวิ่ง
อ่า แล้ววันนี้นะฮะ เราได้สมัครวิ่งมาแล้วนะฮะ เพราะว่าเราเป็น อ่า สมาชิกของโรงพยาบาลนะฮะ
ต้องให้ความร่วมมือ
เราได้ความร่วมมือ เพราะถ้าเวลาเขา อ่า เลื่อนขั้น ก็อาจจะต้องติ๊ก อ่าความสามารถอื่นๆ
เข้าร่วมกิจกรรม
เช่นการเข้าร่วมกิจกรรมของโรงพยาบาลนะฮะ งานนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จัดนานๆปีมีหน แต่ปีนี้ได้โอกาสที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะ วันนี้วันที่หก วันนี้เป็นวันที่ทุกคนจะต้องมารับเสื้อแล้วก็ป้ายเลข บี ไอ บี บี
เอาไปทำอะไร
ซื้อหวย
ตรงนี้ พอดี
จุดบริการก็คือครบวงจรได้เลขแล้วก็มาซื้อหวยตรงนี้ได้เลยนะฮะ งวดประจำวันที่
รถถอย
สิบห้าธันวาคม
สิบหก
เออ สิบหก ธันวาคมนะฮะ
หวยออกวันที่สิบห้าไปเลย
เออ ตอนนี้นะฮะ จุดตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละจุดนะฮะ ว่ามีจุดไหนที่มีความน่าสนใจตรงไหนบ้างนะฮะ นี่ อ่า เขาแบบทำเป็นกิจกรรมของจังหวัด เพราะว่ามีโลโก้น้องม้าที่ใส่สเต็ตแล้ว
<chuckles>
แล้วเสือบินที่ใส่หมวกพยาบาลนะฮะ มีการ จุดนี้
อันนี้เป็น อันนี้เป็นแมงมาสคอตเอ
อืม มาสคอตของกิจกรรม เชิญชวนท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ แล้วก็อันนี้ก็คือจุดปล่อยตัวอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ที่เราเห็น ตรงนี้คือวัดพระธาตุช่อแฮอยู่ตรงนี้
อืม
อ่า ตรงนี้เป็น ข้างหลังเป็นลาน อ่า สำหรับปฐมพยาบาลนะฮะ ซุ้มอยู่ตรงนี้เช็คอิน เพราะฉะนั้น แล้วก็มีอาหารตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงบริเวณลานจอดรถ ห้องน้ำให้บริการอยู่ตรงนี้ มอบถ้วยรางวัลตรงนี้นะฮะ เวทีกลางอยู่น่าจะอยู่ข้างๆ โอเค วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องไปรับ ชุดนะฮะ ของเราสมัครเป็น วี ไอ พี เต้าอั้น เพราะว่าเราเอาไปลดหย่อนภาษี ตอนนี้ร้อนมาก ปกติก็คือนักวิ่งไม่กลัวแดด แต่ เราก็คือ กลัวจะเป็นฝ้า มีการสนับสนุนอยู่หลายอันนะฮะ เบอร์ลินนะ ทางการแพทย์ รฟผยา
แล้วไหนไม่เห็นมีบริษัท Yingbuarawong
เออ Yingbuarawong ถ้าจ่าย หนึ่งพัน น่าจะได้ขึ้น นี่จุด จุดนี้จะเป็นจุดปฐมพยาบาล ไม่มีการกางเต็นท์แล้ว
ดูไว้ก่อน เพราะว่าเผื่อได้ใช้บริการ
เผื่อเขาให้มาประจำจุดนะฮะ ตรงนี้จะเป็นโซนขายของที่ระลึกของวัดพระธาตุช่อแฮ
ในเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุด
ท่านอาจจะต้องเดินฝ่าสายแดดมานิดนึงนะครับ
ขายมะพร้าวน้ำหอมในตำนาน
ผู้ที่มารถติด ในตามถนนที่ใช้ถนนนี้เป็นประจำก็จะเข้าใจธรรมชาติของนักวิ่งนะครับ
ตรงนี้เป็นลานที่เขาใช้ทำกิจกรรมนะฮะ
เราจะใช้เส้นทาง
นี่ไงวิ่งไปไหนพ่องเนี่ยไปดูดู
จะมีทั้ง
อ๋อ
การที่เราจะได้เจอกับนัก
เวทีอยู่นี่
โซนโซนนี้ก็คือเป็นเวทีใหญ่ที่แจกของรางวัล
วิ่งนะครับเส้นทางนี้ บางทีบางครั้งเราก็จะได้เจอกับนักปั่น
อ่าเขาวิ่งไปตรงไหนบ้างไปดู
อ๋อ เรามาดูป้าย backdrop
ซึ่งทุกๆวันก็จะมีบรรดานักปั่นจักรยาน นักวิ่งออกกำลังกายนะครับมาใช้เส้นทางนี้อยู่ทุกๆวันนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
จุดนี้จุดเริ่มต้นนะคะ
ก็จะมี
อ่า เขาม
นักวิ่งและก็นักปั่นจักรยานจำนวนมากเลยูนะครับ
ี ชื่อเดี๋ยวเราจะไปด
ที่ได้
เราเริ่มจากตรงนี
มาใช้เส้นทางนี้ใน้การออกกำลังกายกันนะครับ
วิ่งไปนะคะสองจุดห้ากิโลจะเป็นแค่สวน
ฉะนั้นเส้นทางนี้ถือว่าเส้นทางที่เป็นเส้นทางที่แนะนำสำหรับ
สมุนไพร
สมุนไพร
นักวิ่งจากต่างจังหวัด
กนิษฐา เมื่อวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ
ในการที่จะ
ห้าจุดสองกิโล
ให้ทุกท่านมาใช้เส้นทางนี้ร่วมกันกับเรานะครับ
จะเป็น สวนกินรม
เราจะ
สิบเอ็ดจุดห้ากิโลจะเป็นน้ำตกเชิงทองใช่ไหม
ไปสัมผัสธรรมชาติที่สวยงาม ไปสัมผัสกับ
แล้วเป็นจุดพักตัว
อากาศที่ดีนะครับในด้วยกันในช่วงเช้าๆนะครับ
คูณสองก็ยี่สิบสาม กิโลพอดีนะฮะ อ่า
ซึ่ง อากาศที่
ยี่สิบสาม เค เริ่มกี่โมงเพราะเรา
เส้นทางที่ผมได้นำเรียนไปแล้วถือว่า
ซื้อยี่สิบสาม เคไว้เพราะว่าเสื้อเป็นสีชมพ
เป็น เขาเรียกว่าอากาศดีในอันดับต้นๆเลยของประเทศไทยนะครับ
ู เริ่มตีห้าครึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะวิ่งทิปไหมคัตออฟที่สี่ชั่วโมงนะฮะแต่ขอเวลาวิ่งหนึ่งวัน
และสำหรับเส้นทางการท่องเที่ยวที่เป็น ที่เป็นธรรมชาตินะครับที่จะแนะนำ ต่อจากเส้นทางสายนี้ก็จะเป็นเส้นทาง
วิ่งไปด้วยแวะกินขนมเส้นไปด้วย
ไป บ้านนาตองนะครับซึ่งบ้านนาตองนี่เป็น
วิ่งเสร็จมาถึงก็คือลืมหมดแล้ว
ชุมชน ที่อยู่กับวิถีธรรมชาติที่ใกล้ชิด
ไปดูชื่อสิ
ไปดูชื่อ
กับธรรมชาติมากๆนะครับ ท่านรู้จัก
ชื่อของคุณหรือไม่
ตอนนี้
เราต้องอยู่
เรา จะ
เรา
ใช้พื้นที่นะครับในการ
ยี่สิบสามเค ยี่สิบสาม
หลุมนี่ก็
ในการดำเนินงานในการจัดสถานที่
ยี่สิบสามอ๋อมันแยกตาม ตาม
สักนิดหนึ่งนะครับ
มันแยกตามสี ยี่สิบสาม เค น่าจะเป็นมินิก็มินิมาราธอน
หาบกับอีเนี่ย
ฮะ อันนี้ fun run
อ๋อบนบนสุด บนสุดคืออันนี้สุด
แล้ว
บนซูดก็คือ
เศร้าสามกิโล
กะ
มีความประสงค์ที่อยากจะทำบุญและอยากจะมาร่วม
เนี่ยนะอยู่เนี่ยนี่สิทธินาสิทธินนท์
เออบูมีอ่ะ
ออกกำลังกายไปกับเราไปวิ่งกับพวกเรา
รายชื่อตกหล่นเขาไม่ให้วิ่ง
รายชื่อตกหล่น เราต้องมาดูอันนี้
ที่จุดแห่งนี้
หาชื่อของตัวเองเจอแล้วนะฮะ ของเราอยู่ mini half marathon รุ่น ยี่สิบสาม อ่า กิโล นะฮะ หายไปไหนแล้ว ชื่อเราเหมือนอยู่ตรงกลาง
นี่
อ่า คุณสิทธิชัยข้ามเฉด อ่า มาวิ่งจริงสมัครจริงนะคะ
อืม
แต่ว่า
ไม่มีรูปวิ่ง
วิ่งทิป ขออนุญาต
<chuckles>
อ่า เป็นโครงการวิ่งทิป แต่มีชื่อไม่ทิป อ่า โอเคฮะ อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เขาจะ
ไม่รีบนะครับเราจะไปพร้อมๆกันนะครับ
ผลผู้รับรางวัลนะน่าจะมีชื่อตรงนี้
นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆจากทั่วทุกสารทิศนะครับเข้า
อืมอ๋อสื่อเธอมาอยู่อันกลาง
อืมมินิมาราธอน fun run super half
สู่จังหวัดแพร่นะครับคนแพร่นี้ใจงามขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่จังหวัดแพร่ของเรา
น่าจะได้อยู่ตรงน
เข้าสู่การ
ี้ที่หนึ่ง
แข่งขันนะครับวิ่งฝ่าสายหมอกเพื่อรพ
อ้าวแต่นี่ผู้หญิง
อ๋อเจอแล้ว super super half
แห่งแพร่นะครับ แพร่ซุปเปอร์ฮาล์ฟมาราธอนยี่สิบสามเค
จะเป็นเสื้อ แขนกูดเราไม่ชอบ
สองพันยี่สิบห้า
เราอยากได้เสื้อแล้วเราอยู่โรงอันนี้
มีแขน เข้านี่เหรอนี่จ่ายเนี่ยเข้าฮะ
หัวหน้านางบานจะเลี้ยงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อลงนี่
ยินดีต้อนรับครับคุณหมอ
จะ เออ
ทำไมกลางจ้องมาด้วย
อ่าเจ้า
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
รับเองหรือรับแทนครับ
รับเองค่ะ
รับเองนะครับ
เออเรารับแทนครับเพราะว่าดูทรงไม่น่าจะวิ่ง
คนแพร่นี้ใจงามยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
เฮ้ยเอาไปสวัสดีค่ะ นี่ไง
อินฟูอินฟู
อันนี้ อันนี้แขกรับเชิญสวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะ
รับเสื้อรับ bib เสร็จแล้วนะครับตรวจเช็ค bib ได้นะครับว่าถูกต้องตรงกันไหมนะครับถ้าไม่ถูกต้องตรงกันแจ้ง
สวัสดีเจ้า
staff หรือ ทีมงานเราได้ backdrop ที่สองนะครับที่มีรูปของพระธาตุเจ้าแฮ
เราเจออ่า ฝ่ายทีมงานสวัสดีเจ้า
แล้วก็ช้างผาด่านนะครับ
อ่า
ถ้าหากว่าท่านต้องการจะเห็นของจริงนะครับ
วันนี้เรามาทำกิจการอะไรนะคะ
วันนี้เราแจกบีบ
หันหน้าไปทาง
เอ
อืม
ห้องสุขานะครับ
อบีบเอาไปซื้ออะไรคะ
ทางซ้ายมือของท่านนะครับมองตรงขึ้นไปนะครับจะเห็น
ซื้อหวย เริ่ม เริ่มเลยคือ
ช้างผาด่านนะครับ
เพราะว่า
หวยลาววันจันทร์
ตั้งเด่นเป็นสง่านะครับนี่คือหลังคาของจังหวัดแพร่นะครับ
เพราะว่าซื้อได้เยแล้วก็ซื้อหวยตรงหน้านั้นเลยมันเป็นจุดบริการครบวงจร
<chuckles>
กองอินฟูท่านหนึ่ง
เออเจ้า สวัสดีเจ้าก็ได้
และเส้นทางที่ทุกท่านจะวิ่งไปในพรุ่งนี้นะครับ
พยาบาลก็เป็นเอฟ หัวหน้าพยาบาลก็เป็นเอฟ
ถ้าหากว่าท่าน
ซี
เดินทางไปจนสุดทางแล้วนะครับ
รอรอ
ท่านก็จะไปถึง
รอคลิปของอบจ
จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนั่นคืออำเภอท่าปลานะครับ
ไฟแปดแสนล้านดวง
จนไปถึง
อีก
ได้
เขื่อน
สาม
เลย
ดินนะครับ
เดือนไม่พอ
ที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้ก็คือคิวก็คือนาน
และ ถ้า เอาตรงนี้อีกอันหนึ่ง
เจ้าโอเค
แล้วอีกเส้นทางหนึ่งคือบ้านแม่ลัวนะครับที่จะแนะนำนะครับ
เยอะ ตรงนี้เป็นจุดที่
น้อง นัก วิ่งทั่วทิศถิ่นไทยก็มารับ
รับเสื้อแล้วก็หมายเลขบี
สัญลักษณ์รับเสื้อรับบีบ
ไอบี เราอยู่เคาน์เตอ
นะครับพร้อมรับ keep time ตลอดจนถึง
ร์นะฮะเหมือน อ่ารอทำอ่าธุรกรรมทางธนาคาร
ตรวจดูรายชื่อนะครับท่านสามารถตรวจดูรายชื่อของท่าน
ก็มีการ
ซึ่งติดอยู่ที่บอร์ดนะครับหน้าห้องน้ำนะครับ
ยืนยันตัวตนโดยใช้บัตรประชาชนนะฮะ แล้วก็แต่อีเมลเขาบอกว่าจะมีอีเมลเข้าตอนนี้รอมาจน
ตรวจดูรายชื่อก่อนหรือก็จะทดสอบ ว่า
จะ
keep time นั้น
ต้องวิ่งพรุ่งนี้แล้วยังไม่มีอีเมล
ตรงกับ ท่าน พี่น้องนักวิ่งหรือไม่อย่างไรนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็เชิญที่เต็นท์นะครับ
เราจะมาลุ้นเลขนะฮะแล้วเราก็จะไปซื้อหวยเลย
ขอให้การตรวจสอบที่ จุดตรวจสอบ keep
<laughs>
time นะครับอยู่ที่เต็นท์สี สีส้ม
อะไร
หลังจากนั้นก็อ้อมมาด้านหลังนะครับเต็นท์สีน้ำเงินจะมีหมายเลขหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบเข้าได้ทุกจุดเลยนะครับ
มีการมารับแทนกันได้แต่ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชน
ก็ไปแจ้งรายชื่อนะครับแจ้งรายชื่อพร้อมกับถ้าท่านมี
เนี่ยเสื้อวี ไอพี จะเป็นเสื้อคอปก แล้วก็เสื้อวิ่งก็จะเป็น จะเป็นแล้วแต่ระยะ
ใบเสร็จหรือ สัญลักษณ์อะไรต่างๆนะครับที่
อืม
ฟันรันจะเป็นสีเขียว
ยืนยันตัวตนก็ขอเชิญนะครับก็ต้อง ยกหมายเลขได้
มินิมาราธอนสีชมพ
ซึ่งูในช่วงวันนี้ก็มีพี่น้องนัก
แล้วแบบ
Half
วิ่งทั่วทิศถิ่นไทยหลายจังหวัดนะครับพร้อม
ฮาฟก็คือเป็นแขนกุด เพราะ
อืม
กับพี่น้องจังหวัดแพร่
ว่าเขาน่าจะ
วิ่ง
ของเรา
กลัว
นะครับก็เข้ามา
จักรแร้แตก
รับหีบรับเสื้อรับสัญลักษณ์
แต่ว่าวิ่งเยอะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องนักวิ่ง
ก็วิ่งเยอะ แต่เราเห็นว่าสีเขียวเราได้เป็นสีที่เราเคยได้ในโรงพยาบาลแล้ว
นะครับเราก็มาเจอกันใน งานวิ่งฝ่าสายหมอกนะครับฝ่าสายหมอกเพื่อโรง
คุณนะ
เจ้าสวัสดีค่ะอันนี้ต้อง
พยาบาลแพร่
รับหนึ่งท่านค่ะ
วันนี้พี่น้องนักวิ่ง
ค่ะ
ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก่อนหน้านั้น
บัตรประชาชนค่ะ
สามารถ walk in เข้ามานะครับ walk in เข้ามา
ใช่ค่ะอีเมลก็ยังไม่เข้า
ทาง ด้านทิศเหนือนะครับ
หรือ
น่าจะเข้าประมาณอาทิตย์หน้า
เต็นท์ด้านทิศเหนือก็มีเจ้าหน้าที่ จุดรับหีบ
<laughs> ก็คือ
มันอยู่จั้งเหมียว
สำรองสำหรับผู้สมัคร
เข้าพร้อม
ก่อ
วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับมาลงทะเบียน
กับรื้อเวที
ได้เพื่อจะมาร่วม
โอ้ มันคือ
ทำกุศลในการช่วยเหลือโรงพยาบาลแพร่ของเราในช่วงวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ super half ยี่สิบสามกิโลนะครับตื่นเช้าหน่อยนะครับตีห้า
ไป สมัคร จริงบจอจี ขอบคุณเจ้า
ครึ่งเราก็จะปล่อยตัวเพราะฉะนั้นก็ตีสี่
ได้เจ้า แล้วก็จะมีพนักงานไปเอาเสื้ออ่า
เราก็มาพร้อมกันที่ ลานด้านหลังนะของวัดพระธาตุช่อแฮ
พี่แอปเปิลเคยมากับเรา อีพี
พี่น้องที่นำรถมานะครับ
อี พีที่เรามาดูฝนธนสุนท
นะก็ขอ
อ้อ
ร
ประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้ไว้ก่อนว่า ถ้าท่านนำรถมาแล้วก็ขอความกรุณาจอดไว้ด้านหน้า
อ่าตรงแถวนี้ อยู่กลุ่มงานเดียวกัน
จอดไว้ที่
นะฮะ
หน้าวัดพระธาตุช่อแฮครับสวัสดีครับหลังนะครับ
สามสามศูนย์ห้า
นะก็มี ด้านหลังนะครับมีที่จุดจอดรถด้านหลัง
เดี๋ยวเราจะไปซื้อหวยเลย
ติดกับ กำแพงด้านทิศตะวันออกนะครับด้านทิศตะวันออก
ล่าสุดออกสองสองอันนี้ต้องออกสามสามกับห้า
ก็จะมีลานจอดรถอยู่ นะครับที่โรงเรียนก็มีนะครับ ที่
เออเบอร์หน้าเบอร์หลัง
ด้านหลังของวัดพระธาตุช่อแฮติดกับด้าน ทางกำแพง หรือทางด้านหน้า
ได้เจ้ามีจุดเช็คความเรียบร้อย
จุด ณ ตรงนี้นะครับจุดลานลานด้าน
ได้
เออมันได้เสื้อ
หลังนี้
แล้ว
สองสองอันเนี่ย
พรุ่งนี้เราจะไม่อนุญาตให้
เนี่ยก็
ได้สองตัวเอง
รถเข้า
ได้ส่งตั๋วเพราะเราเป็น
นะ
วี ไอพี
เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แจ้งให้กับพี่น้อง
เอาตรวจสอบชิปจับเวลา
นักวิ่งได้รับทราบที่เอารถมานะครับเอารถรถยนต์มาแต่มอเตอร์ไซค์ก็อ้อมอ้อมไป จุดด้านหลังนะก็พอได้อยู่นะครับ
อ๋อใช่ โอเค อ๋อ
หรือ
เอออันเดียว
อันนี้
ว่าอ้อมมาด้านทิศ
ค่ะ
ครับ
เหนือของวัดพระธาตุช่อแฮก็อ้อมไป
ค่ะ
ทางออกนะครับอ้อมไปทางออก
อ๋อ
ด้านหลังตรง กำแพงที่
ก็นี่อย่างก็
เวทีของเรานะครับมีถนนนะอ้อมไป
อันนี้คืออะไร
ด้านทิศเหนืออ้อมไปทางด้านตะวันออก
อ๋อ
สามารถออกได้แล้วก็จอดรถได้
นี่ปุ๊บขึ้นในระบบเอ
ในบริเวณนี้เราจะไม่
อ๋
อ
อนุญาตให้รถ
อมีจุด
เข้าเลยนะครับเพราะว่าพี่น้องนักวิ่งตั้งสาม
add ไลน์รับผลวิ่ง
อ่าไปไปสแกนไปแอดซะ
พันกว่าชีวิตจะมาพร้อมและพบกัน
เออ
นะที่ลานอเนกประสงค์
ครับ
ตรงหลังพระธาตุเรา
ที่จอดรถอะ
ลำปางน่านนะครับก็ทยอยกันเข้ามาแล้ว
อ๋อ ก็กดเพิ่มเพื่อนใช่ไหมฮะ
อ๋อเพื่อนแล้วก็กดเข้าแชร์
นะใต้สุดนะตั้งแต่
เดี๋ยวก็แชร์ก็จะมาเลย
น้ำท่วมนะ
อ่าลงทะเบียน
อ๋อ
ยะลาหาดใหญ่
ตรงนี้ครับ
เราดูผลการแข่งขันได้
ก็ขึ้นมานะครับ
ต้องลงทะเบียน
กำหนดก
กรุงเทพ
ก่อ
า
ก็
น
ร
มาหลายชีวิตอยู่นะครับ
ทะเบียนก่อนครับ
เอาลง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ทางจังหวัด
ทะเบียน
ตรง
แพร่
ตรง
บน
ก็ยินดีต้อนรับ
นี้ก็
อันหลุมนั่นเหรอ
พี่น้องนักวิ่งทั่วทิศถิ่นไทยเข้าสู่
อ๋อ
สนาม
ก็
วิ่งนะครับ
อนุญาต
อนุญา
ซึ่งเป็นสนามวิ่งที่
ต
แล้วก็ใส่เลขบิตให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็บัตรประชาชน
สวยติดอันดับหนึ่งในสามของประเทศไทยนะครับ
อ๋อบิดบัตร
อ๋อใส่ในระบบ
ก็
ประชาช
นี้เลย
จะ
น
จะเป็น
ค่ะ
สามสามศูนย์ห้าห้า
ป่าสายหมอกก็จะไปกับ ถนนเรียบนะครับเรียบ
โอ้ ตอนนี้เรามารับเสื้อแล้วก็หมายเลขแล้วนะฮะ หมายเลขสวยมากนะฮะ ก็คือเป็นวิ่งระยะ สิบจุดห้า กิโลนะฮะ เพราะว่าเราเลือกจากอะไร เลือกจากสีเสื้อ
สีเสื้อ
อยากได้สีชมพู แล้วก็จะได้ป้ายมานะฮะ พร้อมเข็มกลัด อ่า มีชื่อของเราจริงไม่จ้อจี้นะฮะ แล้ว วี ไอ พี เราเป็น วี ไอ พี เต้าอั้นนะฮะ ก็จะได้เสื้อแบบโปโล
อ่า
อ่ามาอีกหนึ่งตัว รวมเป็นสองตัวนะฮะ
เพื่อใส่ไปทำอะไร
เพื่อใส่ไปโรงพยาบาล
ไปกินบุฟเฟ่ต์
<laughs> เพื่อใส่ไปโรงพยาบาลเขาจะได้รู้ว่าเราสมัครวิ่ง เขาจะได้เลื่อนขั้นให้เราเยอะ
เมื่อกี้ add ไลน์
ๆ เออ
เพื่อรายงานผล
เออ เมื่อกี้ไลน์รายงานผลนะฮะ ก็คือในไลน์ก็จะมีหลายๆอันก็คือมีกิจกรรม อ่า มีกำหนดการสถานที่จอดรถ ผลการแข่งขัน ลิงก์ภาพถ่าย และแบบสอบถามนะฮะ ก็ add ไลน์ไว้นะฮะ เมื่อกี้เราตรวจสอบไปแล้วว่า bib จริงหรือจ้อจี้วางกึ้งก็ขึ้นชื่อมาจริงนะ แสดงว่าของจริงนะฮะ
อืม
โอเค สวัสดีจ้า <chuckles> แล้วตรงนี้ก็คือ backdrop ของ การถ่ายรูปนะฮะ ก็
ว้าวไลฟ์สด
เอา อาจารย์สวัสดีค่ะ
<chuckles>
มี อ่า มาที่แบบ อ่า ใส่ชุดกาวนะฮะ ห้อยสเตทเท่ากับม้าปลอม เพราะว่าหมอจริงไม่ห้อยสเตท อ่า โอเค นะฮะ เดี๋ยวเราจะ เราจะต้องถ่ายรูปนะฮะ เป็นที่ระลึก ตอนนี้นะฮะ เรารับเสื้อมาแล้วนะฮะ แล้วก็ดูสถานที่ต่างๆ ครบถ้วนแล้วนะฮะ ก็กิจกรรมจะมีพรุ่งนี้ วันนี้ก็คือมารับอุปกรณ์เพื่อที่จะพร้อมที่จะไปวิ่งนะฮะ แล้วก็อากาศก็คือ จากที่เคยหนาวเลขตัวเดียว วันนี้เลขน่าจะสามตัว <chuckles> ก็คือร้อนมากจะต้องกินไอศกรีมนะฮะ ไอศกรีมไผ่ทองในตำนาน
ไผ่ทองไอศกรีมต้องใช้คำสอเสือ จริงหรือไม่ ของจริงไหม
ต้องถูกต้องใช้สอเสือ
อ่า
เพราะว่าทำมาหลาย
<laughs>
ถ้าไปแก้น่าจะใช้เงินเยอะก็
อืม
มีความสดชื่น มะนาว อ่า สตรอเบอรี่ ชาไทย โกโก้ เอ่อ ช็อกโกแลต
แล้วก็โรยถั่ว
โรยถั่ว
<laughs> งงไปหมด มีข้าวเหนียวไหม
น่าจะไม่มี สำหรับ อี พี นี้นะฮะ มามารู้ให้มาดูกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ซึ่ง อ่า การออกกำลังกายนะฮะ ทางสสส.เขาก็รณรงค์มาทุกปี ตั้งแต่เราสมัยเป็นประถมแล้ว ตั้งแต่เรื่องการเลิกสุรา เลิกบุหรี่ อ่า รวมถึงในเรื่องของการขยับเท่ากับออกกำลังกายนะฮะ
เมาไหมครับนี่ดูแม่นก็
เอ่อ เมาไม่ขับด้วยนะฮะ การส่งเสริมสุขภาพทุกอย่างที่ป้องกันการเกิดโรคนะฮะ
ชะ
แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนจากโรค เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งก็คือการวิ่งออกกำลังกายนะฮะ ทางโรงพยาบาลแพร่ก็ได้จัดกิจกรรมที่ อ่า ส่งเสริมสุขภาพนะฮะ คือการวิ่งมาราธอนเพื่อที่จะนำเงินไปซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์นะฮะ ก็ปีนี้ก็จัดกิจกรรมในช่วงวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะฮะ ซึ่งจัดที่พระธาตุช่อแฮวิ่งไปจนถึงน้ำตกเชิงทองนะฮะ ก็เป็นแหล่งที่เป็นธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ของจังหวัดแพร่นะฮะ เพราะฉะนั้น อี พี นี้พาทุกท่านมาเห็นกิจกรรมที่สวยงามนะฮะ แล้วก็กิจกรรมที่ถือว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพของ อ่า โรงพยาบาลแพร่นะฮะหลังจากที่เราเคยทำคลิปที่ระลึกถึงหน่วยบริการสุขภาพปฐมภูมิของเรา นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ได้มาทำความรู้จักโรงพยาบาลแพร่เพิ่มมากขึ้นในกิจกรรมต่างๆนะ อี พี ต่อไปต้องติดตามว่า Yingbuarawong จะพาทุกท่านไปเที่ยวไหนหรือมีกิจกรรมของโรงพยาบาลแพร่อีกไหมในการแบบมาทำกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างในเรื่องของสุขภาพนะฮะ ก็ต้องติดตามนะ อี พี นี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ไอติมเนยแล้วค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ